ก็สวัสดีกันด้วยนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนายโซเยอร์เกมเมอร์นะโซเยอร์เกมเมอร์นะวันนี้ก็ไม่มา สอนการลง Toomanyitem นะครับ โอ้โห ในเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดหนึ่งกันเวอร์ชันหนึ่งจุดหกจุดสองนะทำเหมือนกันนะเหมือนกันเยียบเลยนะ โอเค ขั้นแรกนะให้ท่าน เข้าไปที่เว็บนี้ฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ใต้ไว้ลิงก์ลิงก์ไว้ใต้ description นะ โอเค อย่าถามนะครับว่าผมมาสอนทำไมนะฮะ โอเค นี่ฮะ อ้าวเพิ่งอัปเดตเลยเหรอ โอเคนะ ให้ท่านทำการโหลดตรงนี้ฮะ โหลด มัน มันจะมี with Forky กับ without Forky นะ ซึ่งท่านเรียกได้เลยฮะ ว่าท่านจะเอา Forky หรือเปล่านะฮะ Forky mod ก็คือเป็น mod คล้ายๆ mod loader นะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งนะ เอาไว้แบบ เวลา เวลาอะไรอ่ะ ท่านต้องการไปลง mod เพิ่มอย่างเช่นพวกแฟน mod mod ยิงปืนนะ หรือว่าจะเป็นคล้ายๆแบบ mod ดาบเพิ่มอะไรประมาณนี้ต้องมี mod Forky นะฮะ ซึ่งผมไม่ลงนะ ผมใช้ without Forky นะฮะ ธรรมดานะฮะ สำหรับคนที่ลงไปแล้วนะ กูจะเอา Forky แล้วทีเนี้ย ไม่ต้องกลัวนะฮะ ไม่ต้องห่วงแน่นอนนะ และท่านสามารถไปโหลดตัว Forky แยกมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะฮะ ก็ นะโอเค ก็ได้ เข้าตรงนี้เลย without Forky โอเค กด มาจากไหน อ่า จากนั้นก็รอห้าวินะฮะ จากนั้นก็กด skip ad ไปเลย นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้โหลดเป็น ประมาณแบบนี้นะฮะ หรือว่าเป็น Google Chrome ก็จะขึ้นอยู่ข้างล่างนะฮะ ซึ่งผมใช้เป็น ไอ ดี เอ็ม ก็กดโหลดนะ โหลดเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ให้ทำการเปิด เปิดตัวที่ท่านดาวน์โหลดมานะ เปิดเลย เปิด โอเคนะครับ จากนั้นก็จะได้นี่ขึ้นมา เยี่ยมเป็นไง พับไว้ก่อนครับ ยังไม่เสร็จครับ จากนั้นให้ท่านทำการเปิดอะไรก็ได้ My Computer เปิดมาก็ได้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เอาเมาส์ไปคลิกนะ นะ ให้ทำการเปลี่ยนตรงนี้นะ เป็น เปอร์เซ็นต์ app data นะ app data กด กด enter นะ จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะ โอเค จากนั้นหา dot minecraft นะฮะ dot minecraft จะอยู่ตัวแรกเพราะมันเป็น dot นะ dot minecraft กดเข้าไปเลย นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยฮะ ซึ่งปกติของ Minecraft ก็คือว่าเวอร์ชันเก่าๆก็มีโฟลเดอร์ bin นะ จากนั้นก็ใส่นะ ไม่ใช่ครับ หนึ่งจุดหก มันไม่ มันไม่ใช่แล้วฮะ มันเปลี่ยนไปแล้วครับ วิธีการลงก็ง่ายๆครับ โอเค เข้าไปที่เวอร์ชันนะฮะ ลองไปก่อน โอเคนะ เมื่อกี้ผมลองเลยนะ ก็มีสองอันนะ ผมผมของของคนอื่นอาจจะมีสี่ห้าอัน บางคนอาจจะมีอันเดียว หรือบางคนอาจจะไม่มีนะ ถ้าคนไหนที่ไม่มีไงเข้าไปตัว Launcher นะ ไปทำการดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันล่าสุดมาก็คือ หนึ่งจุดหกจุดสอง นะฮะ ตอนนี้นะฮะ ซึ่งผมจะใช้เป็น หนึ่งจุดหกจุดสอง แล้วกันนะ เออ หนึ่งจุดหกจุดหนึ่ง ผมอัปเดตเป็นสองแล้ว โอเคนะฮะ จากนั้นให้ทำการทำให้ท่านทำการ ก๊อปโฟลเดอร์ หนึ่งจุดสอง หรือท่านคนใดเป็นหนึ่งนะฮะ ก็เลือกหนึ่งมาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เลือกหนึ่งมานะฮะ ก็คลิกเลย Copy นะ บางคนคนใช้หนึ่งก็ Copy หนึ่งออกมา บางคนใช้สอง Copy สองออกมานะ ให้ทำการ Copy นะฮะ แล้วก็เพจลงไปนะฮะ โอเค ก็จะได้โฟลเดอร์ที่ Copy ขึ้นมานะฮะ โอเค จากนั้นให้ท่านทำการเปลี่ยนชื่อนะฮะ เป็น Toomanyitem นะ หรือจะเปลี่ยนชื่อเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า โห อะไรก็ได้เรื่องของท่านนะ เนี่ย อะไรก็ได้ครับ แต่ท่านท่านแต่ท่านต้องจำมันให้ได้นะ ผมก็จะไม่เป็น Toomanyitem นะ มี I T E M นะ เอาโอเคนะ เติม S ไหม S ก็ได้นะ ไม่ S ก็ได้นะ โอเคนะ จากนั้นให้ทำให้ท่านทำการนะ เปิดเข้าไปดู เออ โอเค มีสองตัวครบนะฮะ ให้ท่านทำการ copy ชื่อตรงนี้นะ copy เลยนะ copy ชื่อลงมานะ ให้ทำการ rename สองอันนี้ครับ ให้เป็น ให้เป็นชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ของท่านนะฮะ โอเค วางไปเลย rename วางไปเลย โอเค จากนั้นก็ได้นะครับ จากนั้นให้ท่านดูที่ JSON body file แล้วก็ Vaseline นะฮะ โอเค Vaseline แล้วก็มีอะไรวะ Sita Forest ไว้นะ ถุยคนละเรื่องละนะ ให้ท่านทำการเปิด JSON file นะ JSON body นะครับ เปิดด้วย Notepad WordPad หรือ Microsoft Word อะไรก็ได้เรื่องของท่านนะฮะ ก็จะเป็น WordPad Microsoft Word Notepad เปิดได้หมดฮะ ยกเว้นไอ Vegas Pro ไอพวกนี้นะ แนะนำไม่ใช้เป็น WordPad ดีกว่านะฮะ โอเค กดโอกดโอเคเลยครับ โอเคมันก็ แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งฮะ โอเค แล้วมันก็จะเปิด WordPad หรือ Notepad ให้ท่านขึ้นมา โอเค ขึ้นมานี้นะฮะ จากนั้นให้ท่านไปดูชื่อไอ้สองตัวนี้ฮะ ดูชื่อโฟลเดอร์ที่มันเหมือนกันนะฮะ ให้ท่านทำการเปลี่ยนตรงนี้ อันบนสุด ชื่อตรง ไอ ดี นะฮะ ตรงช่อง ไอ ดี ให้ท่านเปลี่ยนเป็น เนี่ย Toomanyitem เหมือนที่ท่านในนี้ไว้ที่ชื่อโฟลเดอร์ชื่อสองตัวนั้นนะ ให้เหมือนกันนะ โอเค จากนั้นกดเซฟเลยครับ โอเค จากนั้นให้ท่านกดที่ Toomanyitem นะ กด Open with นะฮะ WinRAR หรือ WinRAR หรือท่านจะเรียกว่าอะไรก็เรื่องของท่านนะ ผมไม่เกี่ยวนะฮะ อย่ามาด่าผมว่าผมเรียกผิดอีกละ ผมจะฆ่าให้ดูนะกด WinRAR อะไรนะ เรื่องท่าน อ่าจากนั้นทำการเปิดขึ้นมา ลบตัว mta.inf ออกนะ M meta ขีด inf ออกนะ กด delete ไปเลยแท็บโอเค ลบลบเสร็จแล้ว งั้นให้ทำการเปิด WinRAR Toomanyitem นะ ที่ผมที่โหลดเราไว้ข้างต้นนะ ลากใส่มาเลยฮะ ลาก บางคนบอกขี้เกียจลากว่ะ กด Ctrl A แม่ง อ่า จากนั้นกด กด เออ กด Ctrl A แล้วก็จากนั้นก็ลากมาเลย ลากเลย จับลากครับ เหมือนลากไฟล์ Copy อย่างนั้นน่ะ เหมือนลากไฟล์คัดอย่างนั้นน่ะ ลากมา มาอยู่ที่ Toomanyitem jar นะฮะ ชื่อที่เราตั้งไว้นั่นเอง กดวางไปเลยฮะ ปล่อยเมาส์ แล้วก็กดโอเค แบบ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค จากนั้นก็ได้แล้วนะฮะ ก็ขึ้นมาแล้ว เย่นะฮะ จากนั้นก็กดปิดไปเลยสองอัน จากนั้นก็ปิดไปหมดฮะ ให้ทำการเปิดตัว Launcher เกมนะฮะ เดี๋ยวลบนี้ก่อน โอเค เปิดตัว Launcher เกมนะฮะ Minecraft นะฮะ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะ รอมันเออระเหยแป๊บหนึ่ง แล้วก็รอมันขึ้นโหลด launcher อะไรมันไม่รู้เรื่องมันนะ แล้วก็เขย่าห้าพันครั้ง มันจะได้มาไวๆครับ ขอโทษครับ sorry sorry อามจำนะไม่เขย่าห้าพันครั้งครับ ซึ่งเป็นผมนะผมแหลกมากเลย เปิด launcher ขึ้นมาสักพักหนึ่งมันจะแหลก พอเปิดได้สักพักหนึ่งมันจะหายแหลกนะฮะ แล้วมันก็จะรออีกแบบนึง อ่าโอเค หายแหลกแล้ว เขย่าเลยครับ ห้าพันครั้ง เขย่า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  เขย่าเขย่าครับ เขย่าห้าพันครั้งครับ เยี่ยมเลย เขย่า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 นะห้าพันครั้งนะ เขย่าเบย เอ๊ะ เมื่อไหร่จะมาทิ้งครับ พอเขย่าเสร็จพอมันมาครับ หน้าต่างกลายเป็นช็อกบอล กำ มันเลยมาทีหนึ่ง อีมาเลยเนี่ยครับ โอ้โห โอ้โห ยังไม่มาอีก มึงจะมาช้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย มาเลย เฮ้ย เฮ้ย มาสิครับ ไม่มาหาพี่มึงเหรอ เอ้ย มึงมาอีกกูสิ มาเร็วเลย เออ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  เฮ้ยมาสิครับ ไม่มาหาพี่ทะลือ มาสิ มาสิครับ มา มาไอ้เหี้ยนี่ไม่มาทีนึง เริ่มจะหมดความอดทนแล้วฮะ เดี๋ยว stop มัน นะครับ ตอนนี้มันก็มาแล้วนะ เขย่าอีกสองพันกว่าครั้งมันก็เลยมา โอเค ครับให้ทำการคลิกที่ edit profile นะครับ ตัวเกมเป็นของ เอส เค วี นะ เป็นของก๊อปนะ Release Toomanyitem นะ โอเค กดไปเลย อ่า ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ขอปรับก่อน ไปเลย โอเคนะ กด save profile จากนั้นก็ กด play offline นะฮะ <laughs> ของคนก็เป็นบางคนที่เป็นของแท้ก็ได้นะฮะ แต่ต้อง edit profile นะฮะ ถ้าเวอร์ชันใหม่ออกมาก็กดเวอร์ชันใหม่ไปนะฮะ เวอร์ชันใหม่แล้วก็ทำแบบนี้ใหม่อีกทีหนึ่งนะ โอเค ก็กด play offline ไปเลย ของกูของก๊อฟครับ ผมไม่มีทางเล่นของแท้ได้อย่างแน่นอนเนี่ย ถ้าผมจะซื้อของแท้นะ ผมจะซื้อเกมที่มันแบบเล่นไม่มีวันเบื่อ เล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีเนื้อเรื่องจบ อ่าจะ ถ้าเป็นเนื้อเรื่องจบเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้ว เล่นห้าชั่วโมงก็จบแล้วเนาะ ซื้อมาใหม่พันกว่าบาท ซื้อมาเล่นแป๊บเดียวก็จบ จริงปะ เออ แล้วกูพูดอยู่คนเดียวด้วย นะ ก็ มีปัญหาหรือเปล่านะ สำหรับบางคนที่ บางคนที่จะมองไม่เห็นหน้าจอนะ เลือกเบอร์ที่ท่านเล่นไว้นะ โอเค แล้วก็ ข้างหลังก็ พีแลบเรียพีแพรพีพีรีแพริ่งนะ โอเค ตัดเตรียมกด อ่ารอบเปิดมาทีรอบกูแหลกเลย นะ ซึ่งจะแหลกนะ เพราะใช้ มันต้องใช้แฟบอัดนะบางจริง นะ กด กด E ครับ อ่า ก็มี Toomanyitem ขึ้น ข้างกายแล้ว โอ้โห มันก็แหลกมากเลย โอเค งั้นก็ได้นะฮะ ก็กดเสกของปกติ เนี่ยเสกเสก spawner spawner อะไรก็เรื่องของท่านนะครับ สำหรับวันนี้ กูแหลกจะตายแล้วฮะ ก็ขอสวัสดีเนี่ยนะครับ กำบาย แอะ แหลก บายครับ